โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งหงุดหงิดว่ะเปิดยังไงก็ได้เดวี่มันเป็นซองเดวี่เหรอวะ Come on come on อุส come on come on come on เบอร์7บาส ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตรปลอดภัยรับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินาวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4 นะครับผมกับกิจกรรมใหม่ครับผม 21 TOTY The Next Level ครับผมนะก็ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะทิ้งทวนแล้วนะคิดว่าครับน่าจะทิ้งทวน คลาส TY แล้วครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้ก็มาในรูปแบบคล้ายๆเดิมครับผมก็มีรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 ให้เลือกครับผมมีไอคอนใช่ไหมแล้วก็มีพวกไส้ใน TY ต่างๆนานา1เหรียญกับ2เหรียญเหมือนเดิมครับผมแล้วก็สะสมตั๋วเก็บแต้มมาปลดล็อกไอ ซองไอคอนพวกนี้นะครับแล้วก็ รางวัลกิจกรรมมีกล่องด้วยกล่องโหดๆทั้งนั้นเลยครับนะก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเลยครับผมนะก่อนที่จะไปลุยกันครับผมนี่ครับมีโปรแลกเหรียญสุดคุ้มครับผมรับ2เท่าเพราะฉะนั้น ไอ้ทำไมมันมาให้แลกน้อย <laughs> วันนี้มันมา มีลงอีกได้ปะไม่มีแล้วเหรอ <laughs> มันมี75เหรียญเองมี75เองครับโอเค มางั้นใช้แลกให้หมดแล้วกันครับผม แลกให้หมดโอเคไป มาน้อยจังแลกเหรียญ 50% ครับ มา กดไป ใช้หมดแล้วมีอีกปะวะ <laughs> มันมีอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ปาบมีทั้งหมด1 2 3 4เดี๋ยวนะมันดูยังไงวะ180ผมจะดูยังไงว่าผมแลกไปเท่าไหร่แล้ววะ อ๋ออยู่นี่115ครับ115เหรียญก็1,150 115เหรียญ1,150ผมจะกด 5,000 ครับกิจกรรมนี้ผมจะเล่น 5,000 ผมต้องจัดอีก385ใช่ไหมโอเคแม่งตัวเลขแม่งเยอะแม่งงง385ใช่ไหม3 8แล้วก็5โอเคน่าจะถูกนะคิดว่าครับยืนยันกันแรกครับไป let's go ถูกปะวะ ถูกแหละ <laughs> ถูกแหละถูกปะไหนดูดิ โอเคครบพอดีครับ 5,000 ครับผมได้กล่องเลข4มามี TY บวก5กล่องเลข5มีคัดบวก3โอ้โหคัดบวก3เลยเหรอ คัดบวก3ไม่ต้องคัดแล้วมั้ง <laughs> โอเครับมารับทั้งหมดครับโอเค ได้ซองไอคอน21 TY ไอคอน21 TY มา2อันนะแม่งได้ TY รัวๆแน่กูดูทรงเลย โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมเหมือนเดิมครับผมตามธรรมเนียมช่องครับผมกด2 100 ครั้งเหมือนเดิมครับนะครับผม 2,000 กดทีเดียว 2,000 บาทนะครับผมนะ กด2 100 ครั้งนะครับผม ธรรมเนียมช่องกู <laughs> ไป หุย ไอคอนเหรอ อะไรอ่ะ
Nope.
เอ้าไม่ใช่ไอคอนแล้วมึงจะทำแสงวาบๆทำหาเลย <laughs> โกรธเลยนะเนี่ยกูโกรธเลยนะเนี่ยโอ้นึกว่าไอคอนครับได้ตั๋วมา4ใบเองว่ะ ได้ตั๋วมา4ใบเองครับโอเค เหลืออีก365เหรียญครับ ได้ตั๋วมา4ใบ รูปแบบที่1รูปแบบที่1ซอง TY ล้วน TY บวกไอคอน โอ้โหบวก3เหรอบวก3บวก5 9 4อ่ะ อีกทีนึงแล้วกัน อีกทีนึงครับไป ไอคอนมันเนี่ย ไอคอนมันเนี่ย โอ้โหได้มาอีก4ตัวโอ้โหของข้างในอย่างกากเลยครับ โอ้โหได้ดีสุดก็ได้ดีสุดอันนี้เองอ่ะโคตรแย่เลยอ่ะ โอ้โห <laughs> ทีละ10ครั้งแล้วกันครับไป ทีละ10โอ้โห ไอคอนมาหน่อยไอคอนมาหน่อย โอ้โหไม่ได้ตั๋วเลยครับได้ดีสุด96ครับตอนนี้ โอ้โหได้มา2ตั๋ว ทีละ10ทีละ10โอ้โห โอ้โห อีก3ครั้ง โอ้โหได้มา1ตัว โอ้โห แม่งผมแม่งเปิดมาเนี่ย 5,000 บาทนะครับ ยังได้ไม่เกิน96เลยครับคุณผู้ชมครับผม โอเคได้เกินแล้ว <laughs> ได้ 1000M กับ 600M โอเคหมด12ตั๋ว ไปกดอันนี้ครับ12ตั๋ว ไปทีเดียว5ครั้งเลยพึ่ม วายไม่ออกอันกลางเลย อีก5ครับพึ่ม อุ้ยเต็ม2อันได้เปิดไอคอน2ตัวครับมา นี่ไอคอน2ตัว 4อีก2ตัวครับ อ๋อต้องรับรางวัลก่อนโอเค โอเคได้ไอคอนแพ็คกับโอ้ยอันนี้ไอคอนทับ TY ครับ โอเค อีกทีนึง โอเค โอเค ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าของมันกากๆเลยไหม <laughs> อยากรู้สึกว่ายังไม่ดีพออีก200อีก 2,000 2,000 ได้กล่องบล็อกวีเหรอ <laughs> ต้อง2ตัวใช่ไหม 1,000
A few moments later.
เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบหน้าก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาต่อเดี๋ยวไปเปิดก่อนถ้าแม่งไม่ดีเดี๋ยวค่อยเพิ่มครับไปเปิดก่อนไปเปิดก่อนเดี๋ยวถ้าแม่งไม่ดีเดี๋ยวค่อยเพิ่มครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับผม โอเคครับผมก็ ผมได้เงินมาทั้งหมดโอ้โห น้อยนะได้มา 6,000M ครับผมได้มาทั้งหมด 6,800M ตอนแรกผมมีอยู่ 200,000 ผมได้มา 6,800M ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันดีกว่าครับแพ็คผมก็จะเปิดเฉพาะพวกที่มันได้ลุ้น TY นะ TY แบบบวกก็ได้ครับเพราะว่า TY ปกติตอนนี้ก็ไม่ค่อยแพงมากแล้วโอเคเปิดพวกกีกีไปก่อนครับ TYN ครับ2ซองครับไป น่าจะกาก วิ่งก็บุญกลาหัวเลยครับวิ่งมาเบอร์18เหรอสเปนฮอร์ดี้อัลบาครับไปฮอร์ดี้อัลบา 100M ครับ ดาบ50ครับ ดาบ50ดาบ50ไปเลยฮาแลนด์เมสซี่ไป ฮาแลนด์เมสซี่ ฮาแลนด์ อุ้ยเบอร์11อียิปต์โมซาร่าพอได้อยู่นะโมซาร่าครับพอได้อยู่พอได้อยู่ไม่แย่โมซาร่า311ล้านโอเคTY ตัว TY มันถูกเนาะช่วงนี้ครับตัว TY ถูกถูก ซาร่าตอนผมเปิดได้วันแรกแม่ง 3,000 ล้านครับ โอเควิ่งมาเบอร์13เยอรมนีฮุมเมลครับผมโอเค ต่อไปที่อันนี้ Nominate Icon TY Icon Pack TY 96บวก98โดยมา Nominate MC 90 เอา อันนี้ก่อนแล้วกันครับ15ชิ้นครับ96นะ บวก1ถึงบวก5ได้มีลุ้น TY แล้วก็ TYN MC แล้ว VTR นะครับผมขอ TY บวก5มาโอเค เปิดทีเดียวเลยครับ10ชิ้นครับไป ขอ TY มา โอ้โห VTR เลยเหรอวะ เบอร์ 4 บราซิลเทฮาดาวิดหลุยบวก5มาบวก5เฮ้ย ได้อยู่มั้ง1,120 M ก็พอได้ครับ เทฮาดาวิดหลุยครับ โอ้โห แต่อยากได้ TY อ่ะ โอ้โห โอเค ได้1,000 M มา2ตัว โอเคก็ยังพอได้ครับ อีก5ชิ้นไป TY มา TY มา โอ้โห ปีเดิมเลยครับ VTR ครับ เบอร์ 7 ผอมๆ อังกฤษ ใครวะเนี้ย อาจารย์ยังเหรอ อาจารย์ยัง <laughs> หวยเอ้ย โอเค ถัดมาที่ อันนี้แล้วกันครับ 96 ครับ อันนี้บวก3ถึงบวก5เอาอันนี้ก่อน บวก2ถึงบวก4ก่อนครับ 90 บวกไป บวก2ถึงบวก4 TY TYN ครับ วิ่งมา MC นะ เบอร์อะไรวะเนี่ย 49 99 เบอร์อะไรวะนะเบอร์แก โอ้โห ใครเนี่ย บาเบิล เบอร์ใส่เบอร์อะไรวะนะ โอเค 90 ครับ เรท 90 ไป 90 บวก1ถึงบวก5โอเค MC มา ถ้า MC ขอดูหน่อยครับ อาร์เจนตินาเหรอ โอตาเมนดี้บวก5ไหม บวก1โอ้โหใจคอพี่ ใจคอครับผม บวก2ถึงบวก4ครับไป 94 MC ขอดูหน่อยเบอร์ 30 บราซิลทำไมเบอร์มันเยอะกันจังวะแต่ละคน โอ้โห ตาลิสกา <laughs> โอเค อันนี้ TYN ข้ามนี่96 9 9อันนี้บวก3ถึงบวก5ครับ 96 บวกคละ4ปี ขอ TY หน่อยไป โอ้โห แม่งออกยากเกิน TY ครับยังไม่เห็นเลย นี่ไง VTR อีกแล้วครับผมเบอร์ 9 ครับ อาร์เจนตินา เอที่ไข่วะไม่ใช่เกโร่ด้วย โอ้โห โลเปสเหรอ <laughs> โลเปส อาตูโรบิดาว เลนาโตซันเชส โอเค ก็พอได้ครับ พอได้ ซองนี้ก็ได้มา โอ้โห หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ ได้มาประมาณ 3,000M ครับซองนี้ โอเค ถัดมาที่ เหลือไวคอน โอ้ใกล้หมดแล้วนี่หว่า โอเค 94 อันนี้แล้วกันครับ 94 บวก1ถึงบวก5ไป ลุ้นยากครับอันนี้ โอเค VTR บวก5ไหมเบอร์ 11 เซอร์เบีย คนละล้อบวก5มาบวก5เอ้ย บวก5แต่ถูกมากเลยสัตว์ นึกว่าจะแพง โอเค บวก2ถึงบวก4ครับ ไป MC เบอร์ 9 อาร์เจนตินา เฮอร์นันเครสโป บวก2ไป เราเหลือการันตี TY ครับ Nominate and Icon Icon Pack เพียวๆ แล้วก็ TY กับ Icon 2 ใบครับผม โอเค ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน มันน่าจะได้ Nominate ครับ เปิดไปเลยแล้วกันครับ ไป เปิดไปเลยไป อันนี้น่าจะได้ Nominate ครับคิดว่าครับ โอเค <laughs> สัตว์แม่งเดินหล่อเลยนะมึงเดินหล่อเลยนะโอ้ยผมเกือบลืมไอ้เหี้ยเกือบลืมครับเปิดกล่องไอ้สัตว์ เกือบลืมขอสุ่มนักรับนักเตะ TY บวก5ไปตัวหนึ่งแล้วกันครับ นะขอ TY บวก5ไปจบๆไปครับไปเกือบลืมเปิด พึ่มอุ้ยดาบ3บวก3เหรอเฮ้ยไม่เลวนะอันนี้ แรง2เลยนะครับผมอันนี้แรง2เลยนะเฮ้ยไม่เลวไม่เลวดาบ3บวก3ครับ แจ่มเลยแจ่มเลยครับแจ่มเลยนี่แจ่มเลยดาบ3บวก3ครับอันนี้มันอันดับ2เลยอะถ้าอีกอันหนึ่งก็บวก5แล้วครับดาบ3บวก3มันก็เหลือโรนัลโดเลวานวานไดอะดิ <laughs> เป็นเหี้ยอะไรอะ <laughs> โอเค โอเค มาครับมาเอาไอ้เจ้านี่ก่อนแล้วกันครับเจ้านี่ก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มันตัวยืมอันนี้ ครับ TY บวกไอคอนครับขอไอคอนหน่อยเถอะนะถ้า TY ก็ขอโรนโดวานไดเลวานขอ3ตัวนี้ครับผมนะ ไปครับไป โอ้โหเฮียมานูเอลนอยเยอร์ มานูเอลนอยเยอร์ 2,510M ก็ยังดีกว่าฟองโซเดวี่วะไอสัตว์ อีกใบหนึ่งไปไอคอนมันยากจังวะ ไอคอนมา โอ้โหอาฟองโซเดวี่กูไม่น่าพูดถึงมันเลย <laughs> ถูกสุดในแพ็คครับผม ถูกสุดในแพ็คครับผมโอ้โหอาฟองโซเดวี่กับนอยเออร์ก็ตามคาดแหละ ไอคอนแม่งยากชีพหายโอเคป่ะเราเหลือ3ซองครับเหลือไอคอนล้วนดับ3 TY บวก3แล้วก็ TY นะผมเอา TY ก่อนแล้วกัน TY ก่อนแล้วกัน กูยังไม่เคยได้โรนโดจากซอง TY เลยนะ <laughs> ได้ดีสุดก็วานไดมั้งหรือเลวานนั่นแหละไป ซอนก็ได้ซอนก็ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อเฮ้ยโทษครับขอโทษ แม่งหงุดหงิดว่ะเปิดยังไงก็ได้เดวี่มันเป็นซองเดวี่เหรอวะไอ้เวรเอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดขอโทษครับขอโทษ โอเค โอเค มาเหลือไอคอนกับดาร์ฟ3ไอซองนี้ผมไม่ได้เดวี่แน่นอนครับอ๋อเป็นเลวานซอนกับวานไดซอนแพงกว่าเหรอทำไมเขาถึงเอาซอนมาก่อนวะ ซอนแพงกว่าเหรอครับซอน 12,000ทำไมเขาถึงให้เลือกซอนก่อนวะ มันไม่ใช่วานไดแพงกว่าเหรอ อ๋อพอๆกันเลยเนาะ <laughs> แม่งก็แทบไม่ต่างกันเลยครับซอนหรือวานไดดีวะ ซอนหรือวานไดดี rate ก็เท่ากันเอาซอนแล้วกันวานไดการ์ดมันเยอะ ผมเอาซอนแล้วกันวานไดการ์ดมันเยอะชิบหายเลยโอเค เลวานกับซอนนี่ราคาใกล้เคียงกันมากเลยแต่โรนัลโดนี่แตกต่างออกไปครับเพราะฉะนั้นขอ CR7 แล้วกันครับนะ ขอ CR7 แล้วกันนะครับผม ขอ CR7 แล้วกันนะ โอเคครับมาคริสเตียโนโรนัลโดซอน CR7 C C กดตรงมุมซ้ายบนครับผมทีเด็ดผมครับกดตรงมุมซ้ายบนครับขอ R7 แล้วกันนะขอ R7 แล้วกันครับ Team of the Year การันตีบวก3ดาบ3ครับผม ไป come on come on โอ้ <laughs> yeah CR7 C โอเค แจมแมวครับแจมแมวคริสเตียโนโรนัลโดครับผมโอเค โอเคเปิดผมเล่นกิจกรรมเหมือนจะแตกแต่มันชอบมาดีตัวท้ายๆตลอดเลยนะโอเคครับ CR7 บวก3ครับผมแล้วก็สุดท้ายครับผมไฮไลท์ของเราครับผม icon pack ครับอันนี้คละเลยนะ icon pack ก็มีทั้งไอคอนเก่าไอคอนใหม่กากีเทพเทิบมีหมดครับผม icon pack นี่คือทุกตัวที่เป็นไอคอนครับผมเพราะฉะนั้นไม่ขออะไรมากครับขอตอเลสเบคแฮมคันโตนา โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมเนี้ยเนี่ยคือถ้ามันแบบว่าถ้าผลลัพธ์มันดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็มาเล่นอีกเรื่อยๆนะครับผมยังไงถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามมันก็กดติดตามนี่ใช่ไหมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมโอเค ยังไงเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ icon pack ซองนี้นะครับผมมา ต้องพึ่งทูบและไม่ได้ใช้นานครับผม มา icon pack ครับผม กดตรงมุมซ้ายบนเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้ไปอ่ะพลังงาน stamina มันหมดครับเพราะฉะนั้นต้องกดตรงเลข1บ้างครับผมเป็นท่าไม้ตายสำรองครับกดตรงเลข1ครับจะได้อันดับ1ครับอันดับ1ในราคาความแพงครับผม icon pack ครับผมจัดไป อุส come on come on come on เบอร์7บราซิล กาลินชาเอ้ยโอเคไม่แย่เลยโอเค เอากูไม่ลงหรอกโอเคกาลินชาครับผมไม่แย่เลยไม่แย่เลยเบอร์7บราซิลกาลินชาครับผม 14,000 ล้านครับผมโอเค เยี่ยโอเค เดี๋ยวไปดูผลประกอบการโดยรวมแล้วกันครับผมว่าได้อะไรมาบ้างนะ <coughs> เนี่ยได้2ตัวเนี้ยช่วยชีวิตเลยครับผมพูดจริงครับเพราะซอง TY เราแม่งแตกยับเลยเว้ย2ตัวนี้ช่วยชีวิต2ตัวนี้ช่วยชีวิตเลยครับ2ตัวนี้ 40,000 M นะ2ตัวนี้รวมกัน 41,000 M ครับผมอันนี้ 44,000 45,000 46,000 47,000 48,000 49,000 5,000 ประมาณ 5,000 ไม่ใช่ประมาณ 50,000 ราวๆ 52,000 M ราวๆนี้ครับผมโอ้โห โอเค <laughs> เออรวมเงินอีก6,000อีก6,000 M เป็นราวๆ60,000 M ตีไปกลมๆ60,000 M ครับผมตีไปกลมๆแล้วกัน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาต่อแน่นอนถ้าดีแบบนี้เดี๋ยวมาต่อแน่นอนครับจัดไปครับผมขอบคุณครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม